นี่เป็นภาพไก่พื้นบ้านที่คุณแม่เสงี่ยมสิทธิจันทร์ชาวบ้านดอนตูมตำบลแก่งเลิงจานอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามได้ทำการเลี้ยงไว้ตามไร่สวนโดยทำโรงเรือนเลี้ยงแบบถาวรและล้อมรั้วเป็นอย่างดีพร้อมกับปล่อยเลี้ยงแบบให้หากินเองตามธรรมชาติแบบอิสระส่งผลให้ไก่นั้นเจริญเติบโตและขยายพันธุ์ได้ดีสามารถจับไปจำหน่ายสร้างรายได้เสริมได้เป็นอย่างดีโดยคุณแม่เสงี่ยมบอกว่าตนเองเลี้ยงไก่พื้นบ้านมาหลายปีแล้วแรกๆจากการเลี้ยงเพียงไม่กี่ตัวภายในโรงเรือนแบบเปิดปัจจุบันมีไก่พื้นบ้านทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์และก็ลูกไก่จำนวนมากส่วนการเลี้ยงนั้นก็ไม่ยุ่งยากอาหารที่ใช้สำหรับเลี้ยงก็จะใช้ข้าวปลายผสมกับรำข้าวให้กินวันละ2 ครั้งเช้าเย็นและให้กินเศษผักใบผักที่ปลูกไว้ในสวนช่วยลดต้นทุนในการซื้อข้าวปลายและรำข้าวลงไปด้วยและภายในโรงเรือนบริเวณรอบๆก็ได้ล้อมรั้วตะข่ายกันสุนัขพังพรที่จะมาทำร้ายลูกไก่และโรงเรือนก็มีการพ่นยาป้องกันหมัดตัวไหลและวัคซีนเพื่อป้องกันโรคด้วยส่วนการฟักไข่ก็นำตะกร้ากล่องกระดาษรองด้วยฟางข้าวทำรังไว้สำหรับให้แม่ไก่ได้ฟักไข่และหลังจากที่ไก่ฟักออกก็มีการอนุบาลแม่กับลูกไก่ไว้ในสุ่มจนกว่าลูกไก่จะแข็งแรงดีและก็ค่อยปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติส่งผลให้ไก่นั้นไม่เครียดเจริญเติบโตและขยายพันธุ์ได้ดีสำหรับไก่ที่เลี้ยงไว้ส่วนหนึ่งก็เก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ขยายพันธุ์เลี้ยงต่อไปโดยไม่ต้องลงทุนไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่เพิ่มและนำไปจำหน่ายให้กับแม่ค้าในราคากิโลกรัมละ 80 บาทส่งผลให้ตนเองมีรายได้จากการจำหน่ายไก่พื้นบ้านไม่ต่ำกว่าครั้งละ 1,000 ถึง 2,000 บาทเลยทีเดียวครับ
เห็นพื้นที่มีการเลี้ยงไก่นี่ครับ ไก่ที่เอามาเลี้ยงนี่เป็นไก่หยังแม่ ไก่บ้านติ
ไก่บ้าน
ไก่บ้าน โอ้ครับ ที่แรกๆนี่เอามาเลี้ยงหลายบ่ คือเห็นแพร่ลูกแพร่หยังหลายแท้
<laughs> ที่แรกก็ มาเลี้ยงอยู่สี่หาแม่
ครับ
มันนี่ แต่กี้ไฟฟ้าทันได้เข้า
ครับ
ก็มีคนมา ลักนำแหน่กันมานอนกันมานอนบัดนี้เลย
อืม
หลานเลยมาปลูกบ้านอยู่นี่แล้วมานอนอยู่นี่
ครับ
มันก็เลยเพ
โอ้ก็เลยแพร่ดีครับ
จ้า
ตัวหนึ่งนี่ให้ลูกหลายบ่ แม่หนึ่งนี่
12 ตัว
โอ้
14 ตัว
คือเห็นว่ามีการเลี้ยงปล่อยแบบธรรมชาติครับเฮาบ่ขังบ่หยัง
จ้าปล่อยแบบธรรมชาติให้มันกินหญ้ากินหยัง
ครับ มันข้อดีมันดีจั่งใดดีกว่าเลี้ยงขังจั่งใดแม่
เลี้ยงขังขังมัน ในคอกบ่ค่อยมีหญ้ามีหยัง
อืม
มันเลี้ยงขังไว้ก็บ่อ้วน
โอ้บ่อ้วน
จ้า
สู้ปล่อยบ่ได้
ปล่อยออกมาให้หญ้ากินหญ้ากินยอดหญ้ายอด
ครับ อืม
อ้วนดี
ครับอีกอย่างก็บ่เปลืองอาหาร
จ้า
เปลืองข้าว
เปลียงคือเก่าล่ะ
<laughs> แต่สิลดต้นทุนหน่อยก็
จ้า
ว่าเลี้ยงขัง
จ้า
ครับ ครับ เอาใส่อิหยังเกียร์ครับ ให้เลี้ยงเขานี่
ข้าวปายกับห้ำ
เอาไปกับแฮม
จ้า
ซื้อบ่หรือจังได
ซื้อคือกัน
โอ้ซื้อ
มีแต่ซื้อ
ครับ ให้กินดูบ่ให้กินมื้อละจักเทื่อ
กินมาแล้วสองเที่ย
สองเทื่อ
แต่ว่าลูกน้อยๆให้กินหมดมื้อล่ะว่าหยัง
อืมครับครับ
ปัญญาก็มา
โอ
ฮ้องกุ๊ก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 มาเอิ้นลูกมาก็ให้กิน
้ ครับ อื มครับ นอกจากที่ว่าเราให้เขาเปลือกเขาปลายนี่ มีอิหยังเสริมเข้ามาให้เขาบ่ ที่ว่าซอยในเรื่อง ลดต้นทุนอาหารอิหยัง
ก็มีกันปลูกผักกับใบผักเขาก็กิน
โอ้
กินดี
เศษผักเศษหญ้านี่เราก็ถิ้มให้เขาได้
จ้า ได้
โอ้แสดงว่าบ่เปลืองท่อขังเนาะ
จ้า
ครับ เห็นว่ามีการเฮ็ดเล้าเฮ็ดคอกไว้ให้นำ
จ้า
ครับอันนั้น เฮาสิขังเฉพาะช่วงใดช่วงยามแลงแต่คือจั่งใด
นั่นแน่ เป็นคอกนอนเขา
โอ้เฮ็ดคอกนอนไว้
เขาสิเขานอนในหัน
ครับ หังก็เฮ็ดไว้ข้างในหั่น
จ้า
โอ้ครับหังนี่เฮาเฮ็ดจั่งใด เฮาเอาอิหยัง
เอาฟางไปอันนั่นฟางไปห้อง
โอ้ห้องให้
จ้าห้องให้เขากับใคร
แบบ เฮ็ดง่ายๆ
จ้า
ครับ
ง่าย
เลี้ยงแบบนี้ก็ช่วยลดต้นทุนเนาะ
เลี้ยงแบบ ง่ายๆ จ้า
ครับ มีปัญหานี้หยังเกี่ยวกับโรคกับหยังบ่ครับแม่เลี้ยงไก่นี่
ก็ บ่ค่อยมีดอกเพราะว่าฉีดยาฆ่าเชื้อพร้อม
โอ้ ฉีดวัคซีนให้เขานำ
ฉีดอันยา เอาไปฉีดนำคอกนำหยังนั่นไหม
โอ้
ฆ่าเชื้อพวกโน่น
ฉีดให้ฉีดหยังนี่บ่
จ้า
โอ้ครับ อืม
ป้องกันเป็นโรคนำล่ะซื้อมา
ครับ ครับให้ยา
ขวดละ70 บาท
โอ้ให้ยาละลายน้ำให้กินนำพร้อมติ
จ้ะ
ครับ อื
ซองหนึ่ง 5 บาทละลายน้ำยาม
มครับ ครับ
เวลาเขา มันหนาวจั่งซี้มัน ก็เอาให้กินอยู่
ครับ ช่วงน้อยๆจั่งซี้เราอนุบาลก่อนบ่ก่อนปล่อยออกมานี่
ขังไว้5-6 มื้อก็ปล่อย
จั่งปล่อยออกมา
จ้าเขาเอาซุ่มขังไว้
อืมให้
พอลูกแข็ง
ลูกแข็งก่อนแข็งแรงก่อนจั่งปล่อยออกมา
จ้า
ถือว่าโอกาสรอดสูงเนาะแม่เนาะ
จ้า
เวลาเราเอาไปขายเด้เราขายจั่งใด
ขายเป็นโล
ขายสั่งแบบกิโลบ่
จ้า
โอ้โลละเท่าใดช่วงนี้แม่
โลละ80 90นี่ล่ะ
โอ้80 90 โตหนึ่งนี่หนักบ่แต่ละโตที่ว่าเฮาขายไปนี่
เออเกียบพอ2 โล2 โลคือโลกลัว2 โลนี่ล่ะอย่างคันสูงก็ 2 โล
ครับ ครับ
เพราะว่าแม่ค้าเพิ่นก็เอาซ้ำนั่น
ครับ ก็คือขายเป็นโตยังมีชีวิตสั่งกิโลเลย
จ้ะ
ครับแม่ค้าส่วนใหญ่ก็นำหมู่บ้านบ่หรือจั่งใดแม่
เอาไปอัน พุ่นเอาไปส่งเพิ่นอยู่บ้านน้องจิก
โอ้
เพิ่นเป็นแม่ค้าไก่
ครับ แต่ละเทื่อก็หลายโตอยู่
จ้ะ
ครับ ถือว่าการเลี้ยงไก่พื้นเมืองหรือไก่บ้านเฮานี่ครับสร้างรายได้ให้เฮาดีบ่
กับพ่อได้อยู่ค่ะ
ครับ เฉลี่ยเทื่อหนึ่งชุดหนึ่งนี่ที่ว่าจำหน่ายออกไปนี่ เฉลี่ยประมาณเท่าใดแม่ ตก
ตกไปกัน มันหลายกับพัน 2,000พุ่นแหล้ว
โอ้
มันน้อย ก็ได้อยู่แต่ละพันกว่า
ครับ
ลางเทื่อก็เอาไปส่ง
ครับ
มันก็ใหญ่บ่ใหญ่ซ้ำกันเนาะ
ครับ อยู่นี่ก็ ถึงขายเป็น สั่งกิโลแล้วก็เก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นำ
จ้ะ
ครับ เฮาสิเลี้ยงขยายให้มันหลายกว่านี้บ่แม่หรือจั่งใด
ก็เลี้ยง พอซ้ำนี่ล่ะ
โอ้บ่ให้มันเกินขีดจำกัด
จ้า
ก็คือมันสิเปลืองหัวอาหารเกินไปติ
แม่น
โอ้ครับ หลังจากเฮาหักต้นทุนออกไปนี่ ถือว่าได้กำไรบ่ เลี้ยงไก่อะ
ก็ ให้ว่าได้กำไรก็บ่หลายดอก
ครับ แต่ก็ถือว่าได้กำไรอยู่
จ้า ก็พอหมุนเวียนซื่อ
โอ้หมุนเวียนได้
จ้า
มาจุนเจือได้
จ้า